โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
Hamba puteri imbas berempah, turun bermalam serata negeri.
อืม เฮ้ย โอ้โห มันมันจัดมันจัด อ่า โอเคสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบ่ายซ่าฮา
สวัสดีครับ บายซ่าฮาเฮ
เฮ เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ถึงสองช่องทางนะครับช่องทางแรกนะพอใจ Channel เบาใจทีวีแล้วก็ใครที่อยากจะชมทางออนไลน์นะฮะ
ครับ
ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม นะฮะวันนี้นะฮะแหมคุณหยองกับคุณเชษฐ์ติดภารกิจก็เลยส่งตลกหน้าตาดีพิธีกรแอะแอะของเราคุณกระรอกเชิญยิ้มคร
สัวัสดีครับพิธีกรแอะแอะเหรอ
บ ครับผม
เออ
นี่นะฮะเป็นไงฮะบรรยากาศของเราบ่ายๆแบบนี้นะคุณกระรอกครับ
ครับ ครับผม
รับรองนะฮะนอกจากจะคลายเครียดแล้วเรายังมีของแจกกันอีกทุกวันเลย
โอ้เรียกดูดูเราแล้วไม่ได้แบบเอ่อมือเปล่า
ครับผมอ่า
ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือไป
อ่าแน่นอนครับอ่ะช่วงแรกกันเลยดีกว่าไหมครับ
ดีครับ
อ่ะช่วงแรกครับไปพบกับช่วงแก๊กซ่าฮาเฮ
เฮ้ย
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ่าอ่ะไหนๆก็มาแล้ว
ครับผม
ทำงานเลยครับ
แบกอะไร
แล้วโถ
<laughs> ทำงานเลย
ช่วงแรกเนี่ยมีแก๊กอะไรบ้าง
ทำไม อ๋อวันนี้มีแก๊กเหรอ
อ่า
วันนี้รับรองแก๊กนี้จะต้องขำแน่
ทำไมอะฮะ
เพราะมันเป็นแก๊กที่ไม่เกี่ยวกับคน
อ้าวไม่เกี่ยวกับคนแล้วจะดูรู้เรื่องเหรอครับ
รู้สิครับ
เออมันเกี่ยวกับอะไร
โดยเฉพาะโดยเฉพาะคุณนี่ต้องดูรู้เรื่องเลยเพราะชื่อแก๊กก็บอกอยู่แล้วว่าแก๊กขอบคุณหมา
เพราะว่า บอ ผมคนครับเออมองไงเห็นหมาเป็นคนเออ
เฮ้ย คนเป็นหมา
เออเห็นคนเป็นหมาหมานะไม่ใช่คนเออ
เออ เฮ้ยคนนะไม่ใช่หมา
ไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ
ข้างบ้านผมนี่นะ
เออ
มีแม่กับลูก ลูกก็เล็กสี่ห้าขวบอ่ะประมาณห้าห้าขวบนั่นแหละห้าขวบ
กำลังซนเลยมั้งนะ
กำลังซนก็วิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้าน นี่ไปเห็นหมาติด หมาติดมันจะหันตูดเข้าหากันนะ
ลูก
เด็กมันก็สงสัยมันไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันทำอะไรกันวะ
เด็กไม่รู้เรื่อง
งงงงมันก็วิ่งไปเรียกแม่มาหน้าตาตื่นเลยจูงแม่แม่แม่ครับแม่ครับแม่มาดูนี่มาดูนี่
เออเออ
นี่มันเป็นอะไรกันละหมามันเป็นอะไรอ่ะ
เออเออ
แม่ก็บอกว่าอ๋อ ไม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูกหมามันขอบคุณกัน
โอ้จะบอกตรงๆว่าคนลูกอายลูกอะเนาะ
มันหยาบคายไง
เออ
บอกลูกในสิ่งไม่ดีก็ไม่อยากแนะนำ
ใช่ใช่
ก็บอกหมามันขอบคุณกัน เออแม่บอกเออหมามันขอบคุณกันไม่มีอะไรหรอกลูก
เข้าใจเรื่องอะนะ
เอออยู่นี่แหละเดี๋ยวแม่ไปตลาด
เออ
เออไปตลาดพอกลับมาแม่เห็นลูกกำลังมีอะไรกับหมาดิ
เออ
แม่ตกใจลูกไปทำอะไรอ่ะ
เออ
ไปทำอะไรหมาทำไปทำอะไรทำไมทำอย่างนั้น
เอ้ยนี่ก็ตกใจนะ
บอกแม่ไม่ต้องตกใจหรอกครับผมกำลังขอบคุณหมา เมื่อวานผมทำรองเท้าหายมันคาบมาให้นี่ผมขอบคุณไปสามเที่ยวแล้วมันไม่ไปไหนเลยเชื่องด้วยแม่
เอางี้หน่อยเลิกจากนี้เราไปขอบคุณหมากันดีกว่ามั้ย
โอ้บ้าแล้วร้อน
เอาเลย
ไม่เอาหรอก
รู้ได้ไงร้อน
เคยแล้วสิ
อ่าเป็นไงเป็นไง
ยังเด็กนะไร้เดียงสา
เพราะเด็กเขาไม่รู้เรื่องไงฮะเพราะถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราต้องคอยสั่งสอนดีๆเด็กเขาเหมือนผ้าขาวอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
อ่ะเรื่องต่อไปฮะทำงาน
อีกแล้วเหรอ
อ่า
อีกเรื่องหนึ่งเอ๊ะเรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับคนอีกแล้ว
อ้าวไม่เกี่ยวกับคน
เออ
ไม่ใช่หมานะ
แต่ ไม่ไม่ไม่หมาอันนี้เป็นพืชเป็นพืช
อ๋อเป็นพืช
เออเรื่องกินถั่วยาย
อ่ะ เอา
เออเขาไม่จะกินถั่วดำนี่กินถั่วยาย
เออไปดูดิว่าถั่วยายอร่อยขนาดไหนไปดูครับ
เออ ครับ
ทำความดีหรือยังวันนี้
ยังเลยดิ
เอ้านี่เพิ่งทำความดีมาครับผม
พูดไปเล่นไป
จริง
หน้ามึงมีทำความดีด้วยเหรอ
ๆอ้าวไหนพูดอย่างนั้นเพื่อนบ้า
ทำไมมี
ทำความดีมา
ยังไงยังไงยังไง
จูงคนแก่ข้ามถนน
ตบมือให้นี่ลูกผู้ชายตัวจริงต้องอย่างนี้
ดีไหมดีดิดีบ้าเลยอะ
ทำไมอ่ะ
กับบ้านก็อยู่ฝั่งนี้ฉันจุงไปฝั่งนู้นน่ะ ด่ายับเลย
ดีไหมล่ะ
ดีบ้าเลยล่ะ
โอ้แค่นี้มาคุย
ทำไม
นี่เรื่องผมเนี่ยพูดถึงคนแก่
ทำไมฮะ
ข้างบ้าน
อืม
ยายเขาอายุมาเจ็ดสิบแปดสิบนั่งอยู่คนเดียวหน้าบ้านนั่งแบบกินอากาศบริสุทธิ์อะนะ
แก อ๋อ
แล้วก็มีถุงถั่ว เนี่ยถุงถั่วถุงถั่วอัลมอนด์รู้จักอัลมอนด์ไหม
อัลมอนด์
อัลมอนด์อ่าวางอยู่หน้า
อ๋อ ครับ
ข้างบ้านผู้หญิงเขาก็เดินมาคุยกับยายเดินมาคุยเสร็จสับปุ๊บเออถามสารทุกข์สุขดิบยายเป็นยังไงบ้าง
อ่าฮะ
ช่วงนี้อากาศไม่ดีนะฝนตกต้องดูแลสุขภาพคุยไปก็กินถั่วอัลมอนด์อ่ะของยายไป คุยไปกินไปคุยไปกินไป
หยิบของยายกิน
เออ
ตลกแดก
หรือตลกแดกไอ้บ้าเขาเรียกวิธีหาแดงตลก
เขาเรียกว่าอะไร
เขาคุยไปกินไปคุยไปกินไป สักพักถั่วหมดถุง
อ้าว
เอาละใจหายเลยขอโทษยายใหญ่เลยยายขาหนูขอโทษนะคะเผลอกินถั่วยายหมดถุงเลย ยายบอกโอ้ไม่เป็นไรหรอกไอ้หลานเอ้ยกินไปเถอะยายชอบกินแต่ช็อกโกแลตดูดช็อกโกแลตหมดยายก็คายถั่วทิ้งไว้ในนี้ลูกเอ้ย
อันนั้นตลกหรือตะกะ
ตลกฮะ
เออตลกเหรอ
เขาเรียกว่าตลกเลยแบบไม่รอบคอบ
เออ
อืม เห็นแก่กินเห็นแก่กิน
เห็นแกกินอ่ะมาถึงแก๊กที่สามของผมบ้าง
แล้วฮะ
อ่าแก๊กนี้ก็บอกว่าโอ้ช่วงเพราะว่าปลายฝนต้นหนาว
ถูกต้อง
แต่เมื่อสองเดือนนี้แหละโอ้โหฝนตกพายุพายุเข้านะอ่าฟ้าฝ่าฟ้าฝ่า
ครับ ฟ้าผ่านี่ผมก็การเล่นเหมือนกันเนี่ยผมก่อนไอ้ฟ้าผ่าเนี่ย
ผมไม่ได้การเล่นผมปิดจริง
เอาเลย
<laughs> เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าฟ้าผ่าฝนตกเห็ดงอกอ่ะมันเป็นไงเห็ดโคนหรือเปล่า
ลองไปดูดีกว่าเห็ดโคนเห็ดงอกเหมือนกันหรือเปล่า
อ่าไปดูครับ
ครับ
พูดถึงเมียพูดถึงแม่ยายน้อง
เออ
น้องเมีย
น้องเมย์เป็นไงวะ
โอ้โหน้องเมียนี่ช่างแต่งตัว
อ้าวธรรมดาเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ก็ธรรมดา
แม่ยายชวนไปทำบุญที่วัดเด็
เออ
เราก็ไปแม่ยายเมียเราน้องเมียแล้วก็เราไปที่วัดเลย
เออ
นุ่งกระโปรงสั้นน้องเมีย
โอ้เขาวัดยังสั้นขนาดนี้เหรอ
เออตอนนั่งลงโอ้โห
ทำไมวะ
เกงในไม่ได้นุ่งอ่ะ
ไปวัดไม่ใส่กางเกงในอีก
ดูดิหัวออกดิ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงไปกระซิบข้างหูน้องเมียเลยว่า
เออ
นี่น้องน้อง ฟ้าผ่าแล้ว
อะไรวะฟ้าผ่า
มันบอกว่าฟ้าผ่าที่ไหนฝนยังไม่เห็นตกเลย
เออ
เราก็เลยชี้มันดูเนี่ยฟ้าผ่าแล้วชี้ไปที่เป้ามันเนี่ย
จะบอกตรงๆก็ไม่กล้า
ไม่กล้าไงกลัวมันอายอ่ะกลัวคนอื่นเห็นเราเตือนมันก่อนไงนี่ไงฟ้าผ่าแล้วบอกอุ้ยทะลึ่งไอพี่เขยทะลึ่ง
เออ เออ เออ
โอ้ยด่าเราใหญ่เลยไปฟ้องแม่ยายแม่ยายโมโหบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปบ้านเคลียร์ ขึ้นรถกลับบ้านแม่ยายไม่คุยผมสักคำพอกลับไปบ้านปั๊บแม่ยายขึ้นบ้านเลย
เออ
ขึ้นบ้านเราก็อยู่ข้างล่างกำลังถอดรองเท้านะ
เออ
จะขึ้นกระไดแม่ยายเอาน้ำสาดเลย
เอาสาดทำไมวะ
บอกแม่ยายสาดทำไมเนี่ย
เออเป็นเราก็โมโหนะ
เอออยู่ดีๆมาสาดไม่ใช่หมานั่นคนนะเว้ย
เออเห็นคนเป็นหมาได้ยังไง
ก็บอกอ้าวไอ้ทิศก็เมื่อเช้าเนี่ยที่ไปวัดน่ะ
เออ
ฟ้าผ่าใช่ไหม
เออ
นี่มันเย็นๆแล้วฝนก็เลยตก
โอ้แม่ยายแก้แค้นนะเนี่ยเออแก้เผ็ดเรา
แก้เผ็ดแก้เผ็ดเราเออเราบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ของมันเนี้ยไม่ว่าการหรอกตกกลางคืนเลย
ทำไมวะ
แม่ยายนั่งดูทีวีอยู่ฉันก็เดินผ่านจะทำไงดีวะแก้ผ้าเลย
เฮ้ย
เดินโทงโทงเลย
เดินผ่านเลย
แล้วไปแล้วไปยืนหน้าจอเลย
นั่นเอาแม่ยายก็นั่งอยู่งั้นเลยเหรอ
ยืน นั่งอยู่นั่นอย่างเงี้ย
โอ้โห
ว่าไอ้ที่ทำอะไรที่ทำอะไร
เออ
บอกแม่ยายไม่ต้องโวยวาย
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องโวยวายเลยเมื่อเช้าฟ้าผ่าใช่ไหม
เออ
พอเย็นฝนตกนี่ตกกลางคืนเห็ดมันก็งอกไง
เออ <laughs>
อ่ะแม่ยายกับลูกเขยนะเขาเรียกว่าแก้เผ็ดกันแก้ลำกันเนาะภาษาชาวบ้าน
ครับ อืม
เออ
แล้วลูกเขยแม่ยายไม่ก็ถูกกัน
อือฮะ
เป็นของธรรมดาอันนี้ลูกเขยแก่โอ้โหแม่ยายไม่นอนคุยกับลากกับม่วงเลยลูกเขยแก่ขนาดนี้
ไม่ได้แก่เขาผมก็งอก
เอาเลยฮะ
เออ
โอ้
เขาบอกเขาว่าโดนต่อต่อย
กี่ตัวไม่รู้
นั่นน่ะสิ
เลยฮะเคยถามกันเขาบอกต่อยทั้งลัง
โอ้โห
เขาบอกโดนทั้งลัง
<laughs> แล้วฮะพูดถึงเนี่ยพวกคนแก่ๆเนี่ยนะ
อือฮึ
ผมก็ต้องสื่อสารดีๆนะอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมไปงานอ่าอันนี้เขามีประเพณีวิ่งควาย
ครับ อ๋อ
เออที่แถวชลบุรีแต่ว่าจังหวัดชลบุรีเขาจัดกันใหญ่เลยนะ
ครับ อืม
จัดกันทั่วทั่วอำเภอทั่วอะไรเงี้ยนี่เราจะไปอำเภอหนองใหญ่
ครับ อืม
ลอกแต่ที่ไปนี่ช่วงมันก็โพเพฮะ
โพเพนี่คือ
หน้าหนาวคือมันจะหกโมงจะทุ่มแล้ว
ผีตากแพมเพิร์ส
เออพระอ้อมแปะอ๋อพีทันสมัยเนี่ยว่า
ผีผีใหม่ใหม่ผีใหม่ใหม่
เออเราก็ถามเห็นยายเขาอยู่ข้างทางว่าเราจะไปอำเภอหนองใหญ่เนี่ยเราก็ถามว่ายายยายเออทางนี้ไปไหน
เออ ครับ
ยายเขามองหน้าเขาไม่พูดอะไรไอ้เราก็รีบนะเจ้าภาพเขาโทรตามยายถามหน่อยเนี่ยทางนี้ไปไหน
เออเออ แกว่าไง
ยายก็ไม่พูดอะไรอีก
หูตึงเปล่าไม่รู้
นั่นน่ะดิผมก็ตะคอกยายนี่ถามดีๆเนี่ยบอกทางนี้ไปไหน
เออ เออ
ยายสวนกลับมาหรอก
ว่า
ไอ้ทางนี้ไม่ไปไหนหรอกว่าแต่มึงอาจจะไปไหน
อ้าว
นี่ไง
เราถามผิดนะเนี่ยเออเราน่าจะบอกเลยเนี่ยทางนี้ไปไหนผมจะไปหน่อย
<laughs> เออ
เออ
ว่าไปหนองใหญ่หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
อ่ะอันนี้ไม่ใหญ่แน่นอนแต่ว่ากินได้กันทั่วประเทศ
Bermohon
อะไรครับ
อ่ะ
sembah sembah berhajat, hajat
นั้นเจนี่ฟู้ดของเรา
อ๋อ
อ่าไปพักดื่มสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจก
berasal kayangan
ไปครับ
ซ่าฮาเ
puri. Sembah
เฮ้
ฮ
puteri imbas berempah, turun bermalam serata negeri.
เพลงเก่ามาก แฮะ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 เจ๊ก็อาจจะโรตีไม่ได้ไหนจ้าโรตี
หมุนอย่างเงี้ยหมุน
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เฮ้ เซเล่ วบวบ
เพราะมันดังจริงได้ท่านี้เนาะ
แม่ น่าลูกชายผมชอบมากเลยอ่ากลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองรายการนะฮะช่วงแจกซ่าฮา
แล้วฮะ ครับผมแจกซ่า ฮาเฮ
เฮ ไปรับชมกติกากันได้เลยครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ระหว่างเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟู้ดหรือเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม เอฟ ซี เงินสด หนึ่งพัน บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาท และถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับรับทราบกติกากันแล้วนะครับอยู่ที่ดวงของคุณนะฮะว่าจะตอบถูกหรือไม่ตอบถูกมีสิทธิ์เปิดป้ายของรางวัลนะฮะโทรเข้ามาเลยนะครับศูนย์
ครับ อือฮึ
สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า ครับวันนี้นะฮะหรือใครที่อยากจะสั่งซื้อเจนิฟูดนะฮะก็ตามหมายเลขทีมงานที่ขึ้นเอาไว้นะฮะอ่ะมาแล้วครับสายแรกครับกระลอกครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
ค่ะชื่อรัชนีค่ะ
อ่ะ รัชนีใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าโทรจากจังหวัดอะไรครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยารับชมทางช่องไหนเอ่ย
ช่องพอใจค่ะ
พอใจตอนนี้อยู่หน้า
อ๋อครับ
ดีเสียงลงหน่อยดีเสียงหน่อย
ทีวีไหม ปิดเสียงทีวีด้วยครับอยู่หน้าทีวีป่ะครับ
ค่ะ
อยู่หน้าทีวีป่ะตอนนี้ครับ
อยู่หน้าทีวีค่ะ
คุณกระลอกเชิญยิ้มใส่เสื้อสีอะไรครับ
มีลายสก๊อตนะเจ้าอีกคนนึง
อ่าลายสกอต
อะไรสกอต
ใส่แว่นใส่เสื้อสีดำ
อ่า อ่า
นี่ทำไมถามเขาอยู่หน้าทีวีหรือเปล่าเขาไม่ได้ดูในหม้อข้าวอยู่แล้วไ
ค่ะ
จะบ้าแล้วบางคนก็โทรศัพท์มา
อ้ที่ก็ เออ
อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยอ้าวคุณรัชนีแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง
โอเคโอเค
เล็กนะฮะเป็นเจนิฟูด
น่า
ค่ะ
กล่องเล็กครับ
ครับ
กล่องแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ขอใหญ่อ่ะคุณ
กล่องใหญ่ค่ะ
กล่องใหญ่
ลอกเปิด
ขอให้ใหญ่นะครับ
อ่าเปิด
ขอใหญ่ค่ะ
แวบเข้าให้อ้าว
อ่าเป็นเล็กนะคุณรัชนีไม่เป็นไรพรุ่งนี้โทรมาใหม่อ่ะพี่ก็ลอกไปสลับป้ายนะฮะ
ครับผม
อันนี้อยู่ที่ดวงของท่านนะครับอ่ะมาแล้วครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
พรสยามครับ
พรสยาม
พรสยามโทรจากจังหวัดอะไรครับ
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีนะฮะชมทางช่องไหนครับ
ช่องพอใจครับ
พอใจนะฮะวันนี้พี่ต๋องใส่กางเกงสีอะไรครับ
สีเทาครับ
สี
สีกระท้อน สีสีเลยนะ
สีอะไรฮะ
คนไหนครับ
อ่าพี่ต๋องพี่ต๋องอ่าพี่ต๋อง
พี่ต๋องครับพี่ต๋อง
คนไหนครับ
คนไหนก็ได้ครับอยากทายคนไหนก็ได้
อ้าว
สีอะไรสีอะไรนะฮะ
ไม่รู้อ่ะคนไหน
สีเลือดหมูครับ
อ่าถูกต้องอ่ามา
สีเลือดหมูใช่ไหม ไม่ผมที่ถามเกงในสีอะไรฮะ
อ๋อเหรอจะบ้าเหรอเขาจะไม่รู้ได้ไงอ่าแผ่นป้ายแรกเป็นพรสยามเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่นะฮะแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะครับ
กล่องใหญ่อ่าขอใหญ่ เป็น
โอ้เสียใจด้วยครับ
เป็นกล่องใหญ่นะฮะดีใจด้วยแผ่นป้ายต่อไปเป็นกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับ
ใหญ่อ้าว
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กขอยเล็กนะฮะเป็นเป็นเป็น
แสดงความเสียใจด้วยครับ
เป็นกล่องเล็กนะฮะคุณพรสยามตอบถูกนะครับมีสิทธิ์เปิดป้ายของรางวัลนะฮะมีเจนิฟูดหนึ่งสองสามสี่ห้าแผ่นป้ายไหนครับ
ป้ายห้าครับ
ป้ายที่ห้าอ่ะกระรอกเปิด
ป้ายสุดท้ายเลยนะครับ
เปิดมาเป็นเป็นเป็น
ขอให้โชคดีได้นะครับโอ้โห
โอ้ โห ได้รับเจนฟูดกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อยบาทนะฮะยินดีด้วยนะครับให้ชื่อที่อยู่หลังไมค์นะฮะวางหัวสนิทด้วยนะครับโทรมาง่ายๆแบบนี้นะฮะอยู่ที่ดวงของท่านนะฮะศูนย์
สองสองร้อยบาท โชคดีครับ
สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้าอ่ะสวัสดีครับ
ครับ
อ่ะคุณกระรอกครับตั้งเลยครับสวัสดีครับอ๋อสายหลุดไปนะฮะโทรกันมาได้เรื่อยๆนะฮะ
สายสั้นนะฮะสายหลุดครับ
หรือ <laughs> หรือถ้าคุณผู้ชมอยากจะสั่งซื้อเจนฟูดนะทีมงานของพี่หยองนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
เฮ้ยคุยไม่รู้เรื่อง
อ่ารบกวนปิดเสียงทีวีด้วยครับฟังจากโทรศัพท์อย่างเดียวครับผม
ครับครับ
อ่าปิดเสียงทีวีให้สนิทเลยครับผมยังได้ยินเสียงคนอยู่
ครับ
ปิดยังครับ
ปิดหรือยังครับ
เห็นแล้วครับ
ปิดแล้วนะแน่ใจนะ
ปิดแล้ว
ครับครับ
เห็นเราสองคนไหมครับ
เห็นครับ
เห็นนะ
ตองพี่ตองกับกระรอกใครหลอกกันครับ
พี่ตองครับ
โอ้โหเนี่ย
แล้วฮะ
<laughs> ชื่อจริงครับชื่อจริง
นี่นี่
ชื่อจริง
ชื่อธนวัฒน์ครับ
ธนวัฒน์โทรจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอยุธยาครับ
อยุธยา
อยุธยานะฮะอ่ารับชมทางช่องไหนครับ
ช่องพอใจครับ
พอใจนะฮะอ้าวแผ่นป้ายแรกนะแผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่อง ใหญ่นะฮะป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กและเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่อง เล็กครับ
เร็วครับ กล่องเล็กนะฮะอ่ะขอให้เล็ก
กล่องเล็กนะครับ บอกผมไม่หลอกขอให้ผิดนะฮะ
<laughs> อ่าเป็นกล่องใหญ่ฮะธนวัฒน์ครับพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกกันใหม่วางหัวสนิทด้วยนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักดื่มเจนิฟูดเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาแจกกันต่อกับแจกซ่าฮา
โอ้โห ฮาเฮ
เฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
What?
เพลง
โอ้โห
เพลงเยอะไม่ค่อยย้ายที่แล้วเมื่อย ขี้เกียจย้าย
แอบขี่ม้ากันทั้งวันเอาละครับมาถึงช่วงที่สามของเรานะฮะแจกซ่าฮาเฮเหมือนเช่นเคยนะฝากซ้ำย้ำเตือนด้วยนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่โทรมาร่วมสนุกและก็ทายถูกได้รับของรางวัลนะฮะ
ครับ ฮาเฮนะครับ ครับ
ภายในอาทิตย์นี้นะฮะถ้าใครทายถูกปุ๊บขอสงวนสิทธิ์
อ่า
มาเล่นเกมอาทิตย์หน้าเพื่อแบ่งให้คนอื่นบ้างนะครับแล้ว
ครับผม จะได้กระจายกระจายรายได้สู่ภูมิภาค
ใช่ครับผมและที่สำคัญนะท่านที่ชมอยู่นะฮะต้องชมอยู่หน้าจออย่างเดียวเท่านั้นนะฮะอ่ะ
ครับไปชมอยู่หน้าไมโครเวฟไม่ได้นะฮะไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
ชื่อกาญจนาค่ะ
จากจังหวัดอะไรครับ
จันทบุรีค่ะ
กาญจนานี่โอ้โหเจ้าเดิมของเรานะฮะรับชมทางช่องไหนครับ
อ๋อ
พอใจค่ะ
สัญญาณชัดเจนนะกาญจนา
ค่ะ
วันนี้พี่กระลอกใส่กางเกงกันสีอะไรครับ
สียีนค่ะ
สียีนถูกต้องครับผมอ่าแผ่นป้ายแรกครับกาญจนาครับเป็นเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับผมกล่องใหญ่นะฮะป้ายต่อไปเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอยเล็กครับเป็นเป็น
แฟบเข้าให้อ่า
อ่ากล่องเล็กครับผมเหลืออีกหนึ่งป้ายสุดท้ายครับเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ค่ะ
ขอให้ใหญ่ขอให้ใหญ่เป็น
ขอให้คุณจนาใหญ่นะครับ โอ้โห
โอ้โหเป็นกล่องเล็กครับคุณกาญจนาไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้โทรมาร่วมได้ใหม่นะสำหรับคนที่ตอบไม่ถูกนะสามารถโทรมาโทรมาได้นะถ้าตอบไม่ถูกโทรมาได้ทุกวันเลยอ่ะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับผม
ครับ
ชื่อจริงครับ
อนุรักษ์ครับ
อนุรักษ์โทรจากจังหวัดอะไรเอ่ย
นครราชสีมาครับ
โอ้โคราชบ้านเองเนาะอ่ารับชมทางช่องไหน
พอใจครับ
พอใจนะโอ้โหชัดเจนไหมสัญญาณ
ครับ
ชัดครับ
อ่าพี่ต๋องใส่เสื้อสีอะไร
ใส่สีเทาๆอะครับ
สีเทา
ไม่มีอะไรถามนอกจากเสื้อกางเกงเนี่ย
ครับผม
เหรอ
เอาง่ายๆครับโปรดิวเซอร์เขาบอกว่างั้นอ่า
อ๋อเหรอ
อ่าแผ่นป้ายแรกครับเป็นเป็นเป็นเจนฟูดกล่องใหญ่ครับผมอ่าป้ายต่อไปครับผมเจนฟูดกล่องเล็กกับเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ้าว แผ่นที่สองครับ เล็กหรือใหญ่
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่อ่ะขอใหญ่ขอใหญ่
ของ ขอให้โชคดีนะครับคุณรักขอให้โชคดีครับ ใหญ่ครับโอ้โห
ใหญ่นะครับอ่าแผ่นป้ายต่อไปครับป้ายสุดท้ายเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กขอให้เล็กเป็นเป็นกล่องใหญ่โอ้โห triple three นะครับไม่เป็นไรพรุ่งนี้โทรมาร่วมสนุกได้ใหม่นะ
ครับ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ
ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะฮะใครที่อยากจะสั่งซื้อเจนิฟูดนะฮะก็เบอร์ขึ้นนี่นะนี่นะฮะและที่สำคัญนะฮะติดต่อพี่หยองลูกหยีโดยตรงก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัด
โอ้เสียงดังฟังชัดนะฮะ
อ่าชื่อจริงครับ
คมกิจ
หึ
ครับ มุกดาหารครับ
คมกริตใช่ไหมฮะ
ครับ
จังหวัดอะไรครับ
มุกดาหารครับ
โอ้มุกดาหารมาไก่เนาะ
ครับ
รับส้มทั้งสองไดเนาะคมกริต
พอใจครับ
พ่อใจพออากาศเป็นไรอยู่มุกดาหารตอนนี้หนาวหรือยัง
หนาวบ่
บ่ทันหนาวปานใดครับ
บ่หนาว
โอ้บ่ทนหนาวไปไหนแดดฮ้อนๆเนาะ
เห็นเห็นเห็นพวกเราสองคนชัดไหมครับ
ครับครับ ชัดครับ
พวกผมใส่รองเท้าสีอะไรครับไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นครับ
อันนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นนะโถไม่เห็นจะถามทำไมโอเคอ่ะเจนนิเฟอร์แผ่นป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องกล่องกล่องใหญ่ครับผมอ่าป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กกับเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
อ้าว
เล็กครับพี่
อ่าเล็กนะคมกิจ
เล็กนะครับขอให้โชคดีนะครับ
ใหญ่โอ้โหอ่าบอเป็นอย่างคมกิจมืออื่นโทรมาใหม่เนาะอ่าบี้เอ่อบี้กระลอกอ่าสลับป้ายด้วยอ่านี่ครับง่ายๆแบบนี้อยู่ที่ดวงของท่านครับเร็วครับยังพอมีเวลาอีกหนึ่งสาย
โอ้โห ครับ มาครับมาครับ
โทรกันเข้ามาเรื่อยๆนะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับรายการของเรานะฮะนอกจากจะคลายเครียดนะมีแก๊กสนุกๆแล้วก็ยังมีอ่าเจนี่ฟู้ด
ครับผม ของรางวัลด้วยนะฮะ
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปิดเสียงทีวีด้วยนะครับเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันเลยนะฮะ ชื่อจริงครับ
ประภาสครับ
ประภาสใช่ไหมฮะ
ครับผม
โทรจากจังหวัดอะไรครับ
อยุธยาครับ
อยุธยานะฮะโอ้โห
เคยโทรมายังครับเคยโทรมายังครับ
ยังครับ
ยังเหรอฮะ
บรรยากาศบรรยากาศเหมือนเคยโทรมาแล้ว
เหมือนเหมือนเคยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เลยมากครอบครัวนี้มีพี่น้องกี่คนครับผม ฮัลโหล รับชมทางช่องไหนครับ
พอใจครับ
พอใจนะฮะ
พอใจนะอ่าแผ่นป้ายแรกครับเป็นเป็นเจนฟูดกล่องกล่อง เล็กครับผมอ่าป้ายต่อไปกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่ครับ เร็วครับ
ครับ
กล่องเล็กกล่องใหญ่
กองใหญ่ครับ
ฮะ
เร็วๆครับผม
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะครับ
กล่องใหญ่นะฮะ เป็นกล่องเล็กนะฮะโอ้โหเสียใจด้วยนะครับแม่
อ่าผิดครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรมาใหม่นะครับเรารออยู่
<coughs> วันนี้อยุธยารู้สึกว่าจะโทรกันมาเก่งเหลือเกินนะฮะ
เขาใกล้ไงเขาอยู่ใกล้ไง
อ๋ออยู่ใกล้ใช่ไหมอ่านี่นะฮะ <laughs> แหมวันนี้พิธีกรช่วยของผมก็ธรรมดานะมาวันแรก <laughs> ไม่เป็นไรครับผมอ่ะโทรกันเข้ามาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อจริงครับ
คำภูไม่ดงครับ
คำภูใช่ไหมฮะ
ครับผม
จากจังหวัดอะไรครับ
สงขลาครับ
สงโอ้อันนี้ไกล้นะฮะ
สงขลาโอ ชมทางช่องไหนครับ
เบาใจครับ
พอใจชาแนลนะครับอ่าเบาใจใช่ไหมชมเบาใจใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
อ่าคุณคำภูครับ
ครับผม
พิธีกรช่วยของผมชื่ออะไรครับวันนี้
อะไรนะครับ
อยู่หน้าทีวีป่ะครับ
โอ้
ครับผม
คนที่อยู่ข้างผมนี่ชื่ออะไรครับ
อืม
คุณอะไรครับ
ชื่อกันลอกครับผม
โอ้โหเก่งมากเลยอ่า
โอ้โห เปิดเปิดป้ายบนเลยเปิดป้ายบนเลย
ยังยังยังแผ่นป้ายแรกครับคำภูเป็นเป็นเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กครับผมอ่าป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
แผ่นที่สองครับ
กองใหญ่ครับ
กล่องใหญ่นะฮะอ่าเปิดมาป้ากล่องใหญ่ครับอีกป้ายหนึ่งครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่แล้วครับ
ขอให้โชคดีนะครับ เอาแล้วฮะ
กล่องเล็กครับ
กล่องเล็กหอยเล็กครับเป็นเป็น
ขอให้โชคดีครับโอ้โห
โอ้โห สุดยอดเลย คุณกำพูครับมีสิทธิ์เปิดป้ายหนึ่งสองสามสี่ครับ ป้ายไหนครับ
เอาสามครับผม
ป้ายที่สามนะครับ
ป้ายสาม ลอกเปิดเลยเป็น
ขอให้ได้สองแสนนะฮะ
เป็นโอ้โห
โอ้ โหเสื้อที่ระลึกจากทางรายการ
นะฮะก็จะมีสองแบบนะคุณกำพูครับเป็นแบบเสื้อสโมสรเจนิฟูดสมุทรสงครามกับ
เอาเสื้อสโมสรครับ
แจ็คเก็ตครับเอาแบบไหนครับ
สโมสรครับผม
เอาแบบไหนครับเอาแจ็คเก็ตหรือว่าเป็นเสื้อสโมสรสมุทรสงครามเสื้อฟุตบอลนี่นะฮะ
เสื้อฟุตบอลครับ
โอเคครับผมนะฮะก็ยินดีด้วยนะอ่ะอีกหนึ่งสายอ้าวไม่ทันแล้วนะครับอ่าแผ่นป้ายที่เหลือนะแผ่น
ครับผม
แผ่นที่หนึ่ง
ที่หนึ่งนะจะเป็นนี่นะฮะนายพันนะเงินสด หนึ่งพัน บาท เจนิฟูดแผ่นที่สองป้ายที่สองนี่นายพันนายพลอยู่ติดกันเลย
ส่วนเจนิฟูดแผ่นที่สี่นะครับ
เป็นนี่กาแฟนาโนคอฟฟี่นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะฮะต้องขอบคุณเจนิฟูดนะฮะผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการของเรานะฮะติดตามชมรายการของเราได้สนุกสนุกแบบนี้มีของแจกติดไม้ติดมือกันได้ทุกวันเลยทีเดียวนะฮะวันนี้พี่ต๋องชวนชื่น
มา ครับผม ครับผม ครับ แล้วผมก็รอกเชิญยิ้มนะครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันวันพรุ่งนี้สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일. 오, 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 오,
มีโขนด้วย